สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารในวันนี้จะขออนุญาตหยิบเอาเรื่องราวนะ ที่เป็นความขัดแย้งระหว่างนายตำรวจระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสองนายนะครับขึ้นมาพูดคุยกันนะครับนายตำรวจทั้งสองท่านก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ครับซึ่งเรื่องนี้ก็มีผลของการตัดสินใจของรัฐบาลตามมาซึ่งหลายท่านทราบดีอยู่แล้วครับ ความขัดแย้งนะของนายตำรวจทั้งสองท่านนั้น ผมมองว่าเป็นการทำสงครามตัวแทนนะครับกล่าวหากันไปกล่าวหากันมาเปิดโปงกันไปเปิดโปงกันมาโดยใช้ นะครับมือของคนที่อยู่ภายใต้อำนาจของตนเองนั้นเป็นผู้ดำเนินการแทนครับ ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็อ้างว่ามีหลักฐานอย่างชัดเจนจนสามารถจะเอาผิดนะฝั่งตรงกันข้ามได้ครับ ซึ่งเรื่องนี้ประชาชนก็ให้ความสนใจนะครับสื่อก็ให้ความสนใจนะร่วมขุดคุยแล้วก็ยุให้แต่ละฝ่ายนั้นได้เปิดโปงหลักฐานออกมาสู่สาธารณชนให้มากครับเพราะว่าเรื่องนี้ยิ่งประชาชนรู้มากเท่าไหร่ก็จะเป็นผลดีต่อประชาชนเท่านั้นครับเรื่องไหนถูกก็ว่ากันไปตามถูกเรื่องไหนผิดก็ว่ากันไปตามผิดครับถ้าผิดแล้วมาทำให้ถูกนี่สังคมก็คงยอมรับไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในที่สุดครับท่านนายกเศรษฐา ก็สั่งให้ นายตำรวจทั้งสองท่านนั้นไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักนายกรัฐมนตรี แล้วตั้งกรรมการสอบสวน นะในส่วนของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะต่อมาก็ถูกศาลอาญาประทับรับฟ้อง แล้วก็ถูกส่งตัวกลับจากสำนักนายกรัฐมนตรีกลับมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติสุดท้ายก็ถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนครับ ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ได้พยายามที่จะต่อสู้นะครับถ้าที่ผมทราบมาในทุกช่องทางในทุกวิถีทางครับล่าสุดเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ นายกเศรษฐาก็สั่งให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับ และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นกลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับนะท่านต่อศักดิ์นั้นก็กลับมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในโค้งสุดท้ายก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นะพร้อมนะกันนั้นทางรัฐบาลหรือท่านนายกก็มอบให้กับคุณวิษณุเครืองามออกมาชี้แจงนะเรื่องดังกล่าวให้ประชาชนได้รับทราบครับนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนอยู่ในความสนใจของพรรคฝ่ายค้านและอยู่ในความสนใจของการมาธิการกำหนด การมาธิการตำรวจครับที่ให้ความสนใจมากแล้วก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดนะครับ คุณวิษณุออกมาชี้แจงเรื่องนี้ยาวนะครับแต่ว่าผมจะขออนุญาตสรุปเอาเฉพาะประเด็นที่สำคัญสำคัญก็สรุปได้ใจความว่า คณะกรรมการสอบสวนที่รัฐบาลตั้งขึ้นมาเพื่อสอบสวนเรื่องดังกล่าวนั้น ได้สอบสวนจนไม่มีเรื่องที่จะสอบอีกแล้วครับ นะฮะเมื่อไม่มีเรื่องที่จะสอบก็ให้กลับมาทำงานตามปกติ ส่วนคดีความที่อยู่ในหน่วยราชการใดๆที่รับเรื่องไว้ก็ให้หน่วยราชการนั้นดำเนินการต่อไปครับ ท่านต่อศักดิ์นั้นก็กลับมาเป็นผบตร ท่านสุรเชษฐ์ก็กลับมาเป็นรองผบตรครับแต่ไม่พูดถึงนะผลของการสอบสวนว่าเป็นอย่างไรครับก็เหมือนกับว่าจะให้เจ้าเจ้ากันไปอะไรทำนองนี้หรือไม่นะครับ ผลการสอบสวนของคณะกรรมการนั้นมีข้อสรุปอย่างไร เป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถามนะครับ จะไปบอกว่านะครับไม่มีอะไรสอบอีกแล้ว ก็ให้กลับไปในตำแหน่งเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ นะดังกล่าวนี้นะครับผมมองว่ามันเป็นความเสื่อมของตำรวจนะครับนะรวมถึงเป็นความเสื่อมของเอ่อรัฐบาลด้วยนะครับถ้าจะว่าไปแล้วนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงสุดคือผบตรก็ดี กับอีกคนหนึ่งนั้นเป็นรองผบตรก็ดีที่ สามารถที่จะ ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผบตรได้ในอนาคตเนี่ยนะครับ ทั้งคู่ต่างก็มีมลทินมัวหมอง ผมใช้คำว่ามีมลทินมัวหมองนั้นแม้ว่าจะยังไม่มีข้อสรุปของการสืบสวนสอบสวนนะครับเพราะว่าก็กล่าวหากันไปกล่าวหากันมาก็ถือว่ามัวหมองนะครับมีมลทินทั้งคู่แล้วเนี่ยนะครับดังนั้นการที่จะให้คนที่มีมลทินนั้นซึ่งเป็นคนในระดับสูงสุดเนี่ยนะครับกลับมาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเดิมเนี่ยนะผมว่ามันดูประหลาดประหลาดครับนะสังคมไทยจะยอมรับหรือไม่หรือผู้ใต้บังคับบัญชาจะยอมรับหรือไม่นี่เป็นคำถามที่ต้องตั้งคำถามไปยังท่านนายกเศรษฐาครับหรือรัฐบาลครับ เอ่อสำหรับรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับท่านนายกเศรษฐาเองนั้นทั้งในฐานะที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและในฐานะที่ท่านเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เต็มๆนะครับไม่สามารถปฏิเสธเรื่องนี้ได้โดยสิ้นเชิงครับเพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะทำให้ นะ เอ่อตำรวจนั้นเป็นที่ศรัทธาของประชาชนได้อย่างแท้จริง นะการที่ไม่มีผลของการสอบสวน นะออกมาอย่างชัดเจนและเป็นทางการเนี้ยนะครับจนกระทั่งเกิดความสงสัยของประชาชนนะจะถือว่าเป็น สิ่งที่ไม่เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับซึ่งเรื่องนี้อยู่ในประเด็นที่ว่าด้วยค่านิยมของประชาธิปไตยที่เขียนไว้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าในการปฏิบัติราชการนะของรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับต้องสามารถตอบคำถามและชี้แจงให้ประชาชนที่สงสัยได้รับทราบได้ครับรวมถึงจะต้องมีการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและตรงไปตรงมาผมถามนะครับว่าเรื่องที่รัฐบาลตัดสินใจ ในเรื่องของผบตรและรองผบตรดังที่ผมพูดมาตอนต้นนั้นนะครับนะท่านได้ชี้แจงให้ประชาชนหายสงสัยอย่างชัดเจนแล้วหรือไม่หรือปล่อยให้มันคลุมเครือคลุมเครืออย่างนี้แล้วก็ท่านได้ปฏิบัติเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาโดยไม่มีเรื่องใดแอบแฝงอยู่หรือไม่ครับ ถ้าเฉพาะเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพียงหน่วยงานเดียวเนี่ยนะครับรัฐบาลยังไม่สามารถที่จะ ทำให้เกิดความเชื่อถือ นะให้เกิดขึ้นกับประชาชนได้นะครับ นับภาษาอะไรกับเรื่องใหญ่ๆที่รัฐบาลจะทำในอนาคตครับว่าท่านทำแล้วประชาชนจะให้ความเชื่อถือเชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านทำนั้นอย่างเต็มที่และก็เต็มใจนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องตระหนักให้ดีนะครับนะว่าการปฏิบัติหน้าที่ราชการนั้นควรอยู่นะหรือปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่มีอะไรซ่อนเร้นหรือแอบแฝงอยู่ครับถ้าไม่เช่นนั้นจะเป็นอุปสรรคต่อการบริหารราชการแผ่นดินในฐานะของรัฐบาลเป็นอย่างยิ่งครับเรื่องนี้นะผลของการปฏิบัติเรื่องนี้มันก็เข้ากับคล้ายๆกับสุภาษิตไทยหรือเปล่าครับที่บอกว่าขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ แต่พอเหลาลงไปแล้วหงายกลายเป็นบ้องกัญชาไปได้ครับครับเรื่องนี้ไม่มีอะไรที่จะเหมาะสมไปมากกว่าคำว่าเสื่อมครับ ผมบอกว่าเรื่องนี้มีแต่ความเสื่อมความเสื่อมและความเสื่อมครับจนยากที่จะกอบกู้ที่จะฟื้นฟูให้ตำรวจนั้นนะให้รัฐบาลนั้นกลับมาเป็นที่เชื่อมั่นเชื่อถือของประชาชนในการที่จะปฏิบัติหน้าที่อันพึงมีต่อประชาชนได้เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับครับคลิปนี้ก็พูดมายาวแล้วขออนุญาตได้พูดจาปราศัยกันไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามครับเอาไว้พบกันในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ